สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่มีวิธีดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ง่ายๆค่ะ ใช้เวลาแค่ 5 วินาทีต่อวันเท่านั้นนะคะ จะมาแนะนำทุกๆคนนะคะ ในช่วงของการกักตัวอยู่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนว่า work from home แบบนี้นะคะ นั่นก็คือการเลือกทานอาหารเสริมนะคะ ที่คุณภาพดีจริงนะคะ เห็นผลจริง แล้วก็ปลอดภัยค่ะ นั่นก็คือนี่ซาคานะคอลลาเจน X10 ตัวนี้นะคะ ที่แม่พิสูจน์มาแล้วค่ะ น้องนะคะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ แล้วก็ยังมีอาหารผิวอื่นๆเนี่ยรวมถึงอีก 10 ชนิดนะคะ เรียกได้ว่าครบจบในเม็ดเดียวเลยนะคะ ทานแค่ 1 เม็ดนะคะ ได้คุณประโยชน์ตั้ง 11 อย่างค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้องเนี่ยผลิตที่โรงงานญี่ปุ่นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคุณภาพแบบญี่ปุ่น 100% เลยค่ะอ่ะ แล้วถามว่า 5 วินาทียังไง นี่มาดูกัน จับเวลาปะ